อ๋อ นี่เอา
กินกากมันไว้ก่อนหนู
ก็นี่ดีกับหัวมัน ให้น้ำจิ้มซีฟู้ดให้เธอนำ กินเป็นเมี่ยง สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูนชาแนลนะคะพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนนะคะ อืมมื้อนี้มาเฮ็ดแนวอยากแนวกินนะจ๊ะหูบอว่าเป็นอีหยังนะคะ
เฮ็ดหยังล่ะ
อืมมื้อนี้สิเฮ็ด น้ำพริกปลาทูแบบ
นี่
แบบแห้งๆนะคะพี่น้อง
เออ อันนี้ปลาทูทอดแล้ว
ทอดแล้วนะคะแบบแห้งๆนะคะ
เออ ตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังตอนนี้
อืมตอนนี้กำลังขั่วบักพริกกับอันนี้นะคะพี่น้องกระทะข่อยฮ้อนฮ้อน
เออ ตามจริงเขาก็สิต้องขั่วเตาถ่านเนาะมันจั่งสิมันจั่งสิได้อารมณ์
แมนมันจังสิหอม แมน
เราก็บ่มีเตาถ่านเนาะเราขั่วเตาแก๊ส
ถ้าบ่มีเตาถ่านนะคะ ใส่เตาแก๊สเลยค่ะพี่น้อง
อืม
เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งกันละค่ะ ถ้าพี่น้องไปเบิ่งผักนะพุ่น
นี่มาดามจูนเพิ่นเตรียมผักไว้เด้อพี่น้อง เบิ่งติล่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นนะคะ
มีไข่ต้มด้วย นี่มีแตงกวา
อืมแตงกวาไข่ต้ม
ถั่ว นะฮะ ไข่ต้ม
นะคะพี่น้อง
ผักกาดเนาะเขาเอิ้นผักกาดหินอยู่บ่
ผักกาดหิน
นี่เพิ่นสิมากิน
โอ๊ยโอ๊ยผักลวกตักคือระบพ่อ
นี่เพิ่นสิมากินกับอันขนมจีนแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด เป็นอารมณ์แบบว่า
แบบบานๆ
แบบบ้านๆแล้วเป็นแบบเป็นเมี่ยงปลาทูจั่งซี้นะพี่น้อง
เบิ่งมาเบิ่งเด้อพี่น้อง
นี่ เฮ็ดแบบกับพื้นเลยเด้พี่น้องเพราะว่าอย่าดราม่าเรื่องสุขลักษณะอนามัยอิหยังเด้อ
บ่ว่ากินแบบบ้านๆนี่แหละครับพี่น้องตำบัดนี้
อืม
เฮ็ดกินเด้อพี่น้องกินข้าวแลงกินน้ำข้าวแลงน้ำกันปรเมศเพิ่นอยาก
อืม
กับบีดเพิ่นอยากเลยสิ
มึงจะอู้ย
นัดกันตั้งแต่มื้อเช้าแล้ว
แม่นเรานัดกันแต่เช้าแล้วว่าเราสิเฮ็ดอั่นปลาทูป่นป่นปลาทูเนาะ
แมนค่ะ
นี่มีผักลวกพร้อมเลยพี่น้องมึงติล่ะ อืม ผักแบบหลากหลาย
นะครับพี่น้อง อืมมาเด้อป่นปลาทูผักหลายๆเสียอย่างเดียวบ่เมียนชะอมลวก
เออเนาะชะอมเราก็บ่ได้ไปเก็บเนาะ
อืม
ข้างข้างรั้วบ้าน
เพราะว่าช่วงนี้มันบ่มีดอกคนบ้านไปถามตลาดตลาดก็บอกว่าบ่มี
ยอดมันบ่โป่ง
แมน
มันแล้งเนาะ
แมน เอาแบบแห้งๆนะคะ
นี่เราก็สิตำบักพริกก่อนเด้ นี่
ยั่วๆโลดนี่
อืม
ชวนเมลี่มาเมลี่กับบอมา
อืม
ที่เฮ็ดคลิปน้ำกันกับบอมา อย่าเปล่าเรื่องเปล่าอย่างกันเนื้อบริลงคลิปสองมือแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปทำคลิป ที่บ้านพักแพรวพราวนะครับพี่น้องมีอย่างเซอร์ไพรส์นะคะ
เออ แม่นแม่น
อืมมีอย่างจะเซอร์ไพรส์นะคะวันนี้แพรวพราวไปเล่นที่ ขอนแก่นนะคะพี่น้อง
อันนี้เราก็สิมาใส่ปลาทูเด้บัดนี้
แกะปลาทูใส่ตัว
เราแกะเอาแต่เนื้อเนาะที่เราทอดไว้แล้ว
แมน
บางคนก็สิมักย่างเนาะแบบว่าห่อใบตองแล้วก็ย่างซี้เนาะ
แมน แมนแต่อันนี้ห้ามบอแบบว่าห้ามบอมีเตาถ่าน
เราก็ทอดเอาโลด
ทอดเอาแบบ ให้มันแห้งๆนะครับพี่น้อง
อืม
คุณหญิงเพัญญาคุณหญิงปรโก
นี่มันตลาดเนื้อปลาทูแบบแน่นๆ
ซีโตหาสิบบาทพี่น้องไข่กับมี่นะคะ พรุ่งนี้เราจะไปแต่งหน้าแพรวพราวด้วยพี่น้องเด้อ
โดนอยู่บ่
โอ้ยข้าวเดียวปรุงข้าวเดียวเพิ่นหิวแล้วพี่น้อง นี่เอา
กินกากมันไว้ก่อนหนู
ก็นี่เดียวกับหัวมัน
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เธอนำ กินเป็นเมี่ยง
แต่ละพี่น้อง นี่เป็นตาแซ่บครับ
เครื่องเคียง
เครื่องเคียงเพิ่นเนาะ ก็จะเป็นแบบขนมจีนน้ำจิ้มซีฟู้ด ปลาทูอันนี้จะกินแบบเมี่ยงไปน้ำนะ โอ้โหสุดยอดมากสุข สุขภาพนะครับ เราต้องกินเพื่อสุขภาพ ยัวล่ะพี่น้องมึงที่ล่ะ
ยัวลงไปพี่น้องอุ้ยมันก็สีแดงแท้บักพริกแดงเนาะบ่แม่นบักพริกกัน
เป็นตะเผ็ดเนาะ เป็นพวกพริกบ้าน
อืม
ก็บอกพริกอย่างบอกพริก
พริกกะเหรี่ยง
เออ จะตามมูลหลาย ข้นเอา จำเป็นตะแสบนะบะเละ
จังบะเละ
อันนี้ข้นแบบใดนี่แบบแห้งเนาะ
แบบแห้งค่ะ ปรุงกันเด้อมันปรุงกันเด้อ
เครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ เครื่องปรุงก็จะมี
น้ำปลาปลาแดก
ปลาร้าน้ำปลา กับผงนัวเนาะ
แม่นซ้ำนั่นล่ะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
คือสิบ่เห็นกาเพิ่นดอกเนาะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ผงนัวก่อน อย่าเบิ่งเด้อการใส่ผงนัว
อืม
พอ ปลาแดก
บรรยากาศรอบข้างสิหกๆหน่อยจังหน่อยเนาะเพราะเขาเพิ่งเมียนลานแล้วเนาะ
สิบ่ใส่หลายนะครับปลาแดก
เป็นแบบแห้งเนาะใส่ปลาแดกพอพอ
เนี่ย
พอบะแฉะนะ
แต่ว่าเขาอยู่แชะ
นั่นแหละมันถึงแซ่บ
ข้าวต้ม
ตกลงเลย
เอาเอาไปฝุ่นเอาไปทั้งหม้อเลย
ไม่กินแต่
แม่บ้าน
ในเฮียน นี่
หุงเข่าวนะคะพี่น้องหุงเข่าวแบบว่า กินกับไข่ต้มไข่หยังน้ำมันสินะคะ ผักเขาอยู่ใส่ปะ
หอมใช่ไหม อยู่ในถังจ้า
เฮ็ดตามมีตามเกิดพี่น้องพ่อใหญ่ก็อยากกินกะแค่เฮ็ดกินเอาเด้อ
นี่ เห็นหงอยู่ป่ะพี่น้องมันเหมือนนะ นี่
เออ ว่าเขาอยู่หลังบ้านนะคะ
โอ้โห เป็นตะแสบโหลดนะ คันคันมีแมงดากับแบบอุ้ยแหงแสบเนาะ
เนาะ
หอมห่วยห่วย จะอีหยังอันนี้ย่างส่วนไปส่วนมาที่จะเป็นอยากเขากล่องน้ำโม เพิ่นก็ใส่หอมเนาะวันนี้ คุณแม่จูน
อยู่กันสามคนพี่น้องเฮ็ดคือจังกินเป็นสิบคนนี่แหละ
เอาตักใส่ถ้วยบัดนี้
เจ้าสีนัวบนัวเดอร์บีด
เออเขาก็ จังไปซีดเอา
รสน่ากินไหมพี่น้อง น่ากินบ้าง
อืม เออ ไปใส่ถาดร่วมมันเขาก็โชว์ให้พี่น้องเมืองเนาะเมืองได้ละ อุ้ยพุ่น พุ่นน่ะ
ทุกทุกอย่างเป็นวิตามินหมด
นี่นะฮะเดี๋ยวเข้าสไปทายตอนกินให้เมืองอยู่เด้อพี่น้อง
โอเคนะคะ
พอน้ำลายไหลยั่วๆกันเนาะ
โอเคค่ะ มาครับพี่น้องแล้วแล้วปะนี้ ขอสวยร้อนๆสวัสดีนะ
หิวพี่น้อง
หิว หิวแห้งเป็นหิวแห้งนะครับพี่น้องคุย
อืม
ผักหลายๆ
มึงก็ได้ อืม
คุยนะคะข้าวห่อนๆนี่ไข่ต้มหนึ่งลูก
อ่า
มากินแบบยั่วๆให้พี่น้องเบิ้งโหลด
พี่เขาคุยกันสิ
อืมไอปอคุย
นี่ นี่ผลมันหลายๆบทนี่นี่
<laughs> กินมาเนี่ย
อืม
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 มันห่อนเด้อ
ข้าวคือห่อนอ่ะ
มึงก็ได้ อืมจะแซ่บครับ
อ๋อ ใคร
ก็อมไปเบิร์ดแล้วที่ล่ะ
อืม แต่
อืม
มาค่ะให้ตากล้องกินข้าวปะนี่ อืมน้ำจิ้มมันก็เป็นจะแซ่บ
เสียบเสียบ
อืม ฮ้อนพี่น้องฮ้อน ข้าวสวยฮ้อนๆ ผักกาดหิน ตุย ตุยหรือคุย หินบ่เอาสิหินบ่ บ่หิน บักเขือ เพชรกินเด้อพี่น้องเด้อ น้ำจิ้มซีฟู้ด พอดีเลยเบ็ด กินก่อน ว่าแล้วผักอันตรงหวาน ดอกดอกผักบัวเนาะ ดอกผักบัว เห็นเหลืออยู่มัดหนึ่งก็เลยซื้อมากิน กินสามคนปั่นประเทศเป็นสิบบาทสิบคน ปกติเขาใส่บักพริกกันนะนะคะกับพริกกะเหรี่ยง
พริกบ่าเนาะ
พริกบ้านเท่าน่ะ อืม
ข้าว
อืม เหงื่อแตกแล้ว มันขึ้นหนาวเด็ดสองมือ เนาะ โอเคนะครับพี่น้อง เดี๋ยวอันลูกค้าเพิ่นมาสั่งยำ <laughs> เดี๋ยวไปเฮ็ดยำ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ เนาะ
คลิปไหนพาเฮ็ดน่ากินไหม
คลิปหน้า พี่น้องอยากเห็นเฮ็ดอีหยังคอนเทนต์อีหยังให้พี่น้องคอมเมนต์มานะคะใต้คลิปนี้นะคะ
น่ากินเฮ็ดง่ายๆนะ
อืม ผู้ใดอยากกินให้เฮ็ดกินเลยครับซื้อปลาทูแม่พี่น้องตำตำโขกโขก
บ่ได้ซับซ้อน
ทำนั่นแหละ ผักหลายๆเครื่องเคียงหลายๆแห่งแซ่บฝากหน่อยนะครับพี่น้องช่องจูนชาแนลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะรักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะพี่น้องไปแล้วนะคะ อย่าลืมเฮ็ดกินนะคะพี่น้องไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะ พอ สามคน